สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับแม่หมออีกแล้วนะสำหรับวันนี้นะคะเป็นคลิปการพยากรณ์ความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมประจำเดือน มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะว่าความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีกุมลัคนากุมจะเป็นอย่างไรนะคะ ก่อนการพยากรณ์เสมอทุกคลิปแก๊ปจะพูดเสมอว่ามนุษย์ทุกคนมีกรรมเป็นของตัวเอง ตัวแก๊ปเองก็มีกรรมเป็นของตัวเองนะ ดังนั้นการพยากรณ์ตรงนี้เป็นการพยากรณ์ทั่วไป แก๊ปไม่ได้จำเพาะถึงบุคคลหนึ่งหรือบุคคลใดนะคะ ถ้าใครอยากดูส่วนตัวเดี๋ยวตรง description แม่หมอจะทิ้งรายละเอียดทุกๆอย่างไว้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะเป็นค่าครูต่างๆ โปรโมชั่นต่างๆ ไอ ดี ไลน์ แล้วก็ Facebook เป็นช่องทางในการติดต่อสอบถามเพื่อจองคิวในการพยากรณ์ส่วนตัวนะคะ โอเค แก๊ปขอเป็นตัวแทนจับไพ่ความรักของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้ ให้กับชาวราศีกุมลัคนากุมด้วยนะคะว่าความรักจะเป็นอย่างไรนะ Queen of Swords The Lovers The Emperor The Hangman เด็กถือไม้เท้า อัศวินถือไม้เท้า แล้วก็ได้ไพ่เก้าถ้วยนะคะ ขอไพ่พิเศษเพิ่มหนึ่งใบค่ะ ได้ไพ่ Queen of Pentacles ว้าว ต้องบอกว่ามันมันมันเป็นช่วงจังหวะที่ ในเดือนนี้ในเรื่องราวของความสัมพันธ์นั้นต้องบอกว่า อืม น้ำหนักมันค่อนข้างไปในทิศทางของคนโสด พอสมควรเลย แม่หมอมีความรู้สึกว่าความรักในเดือนนี้ มันเป็นความรักที่ตัวชาวราศีกุมลัคนากุมเอง อาจจะมีใครมาลายล้อมจริง อาจจะมีใครมาสนใจคุณมากกว่าหนึ่งคนก็จริง แต่คุณมีความรู้สึกว่าแต่ละคนนั้นมันไม่ได้ตอบโจทย์ในห้วงของความรู้สึก หรือความนึกคิดที่มันออกมาจากตัวคุณเลยจริงๆสักคนหนึ่ง เหมือนคุณศรัทธา ขอโทษค่ะ เหมือนคุณรู้สึกดีกับทุกๆคนที่เข้ามาในความสัมพันธ์ของคุณ แต่คุณมีความรู้สึกว่าทุกคนยังไม่ถึงขั้น make sense หรือยังไม่ถึงขั้นที่ทำให้เรารู้สึกว่าเราว้าวมากกับสิ่งที่พวกเขาเป็น หรือกับสิ่งที่พวกเขากำลังเผชิญ หรือกับสิ่งที่พวกเขา กำลังยื่นมิตรไมตรีให้กับชาวราศีกุมลัคนากุม แต่ในขณะที่ไพ่ขึ้นนะคะ ในบรรดาคอลเลกชันที่เข้ามาหาคุณนั้น มันก็จะมีอยู่ประมาณสักคนสองคน ที่เขา เป็นฟีลเหมือนแบบอะไรกับเรา แต่เขามีไพ่ประจำธาตุของเขาปรากฏนั่นก็คือชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู แล้วก็มีไพ่ของชาวราศีเมถุนปรากฏ เมษ ขอโทษค่ะ เมถุนกุมตุล นะคะ ชาวธาตุลมกับชาวธาตุไฟ แม่หมอเลยมีความรู้สึกว่าถ้ามองในเรื่องความรัก เหมือนตอนนี้คุณกำลังเลือก แล้วก็กำลังรอคอย คนที่ใช่บางอย่างเพื่อเข้ามาในชีวิตคุณ ในตอนนี้แปลกนะ เหมือนไพ่ขึ้นว่ามีคนเข้ามาหาคุณจริง แต่ทำไมคุณเหงาเหงาเหงามากนะคะ ชาวราศีกุมลัคนากุมเจ้าขา เป็นช่วงเดือนที่แบบบู๊บุญมากๆเลยอะถ้าพูดถ้าพูดนอกถึงเรื่องความรัก โอ้โห การงานของชาวราศีกุมลัคนากุมในเดือนนี้บอกเลยว่า มหาโหด มหาภัยมาก คุณจะไม่มีเวลาทำอะไรเลย การงานแบบโอ้โหหนักมาก และที่สำคัญเลย หนักไม่พอ ตัวคุณต้องลงไปเหนื่อยไปหนักเองด้วยซ้ำไป เหนื่อยมาก แย่มากนะคะ อ่า แต่การเงินดีอะนะคะไพ่แก็บขึ้นว่าการเงินดีมากเลย แต่การงานแค่เหนื่อย แล้วก็เงาเงาเรื่องความรักเท่านั้น แต่คุณก็ไม่ได้มายนะ คือลักษณะเหมือนแบบ ใครมาคุยก็คุย ใครไม่คุยก็ไม่ว่า แล้วแต่เลย เหมือนคุณ I I don't care <laughs> ไม่บอกกำลังหักพูดภาษาอังกฤษนะคะ I don't care นะคะ เออ เรามาขอไพ่หน่อยสิคะแล้ว อย่างนี้ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณจะเป็นอย่างไรต่อไปคะ ขอไพ่คำแนะนำสำหรับเรื่องความรักด้วยค่ะ นอกจากคุณจะลุยงานอย่างบ้าคลั่งแล้วนั้น ไพ่ต้องการแนะนำอะไรเกี่ยวกับเรื่องราวความรักชาวราศีกุมลัคนากุมอีกไหมคะ แก้ขอไพ่ด้วยค่ะ Queen of Wands สิบดาบ King of Swords หกเหรียญ The Hermit เอ้า อืม อ๋อ ที่แท้แก่นแท้ไม่เป็นอย่างนี้นี่เองนะคะ เหมือนไพ่แก็บขึ้นว่า เอ่อ ก่อนที่ชาวราศีกุมลัคนากุม คุณจะมาเป็นคนที่อารมณ์แบบเนี้ย คุณผ่านความเจ็บปวดบางอย่าง โดยคุณอาจจะเลิกรากับคนที่คุณเคยรักมากๆ จนคุณหมดความรู้สึกเรื่องการที่จะหาใคร เป็นตัวเป็นตนไปละ แต่มันเป็นฟีลที่คุณมีความรู้สึกว่า เออ ถ้าจะมีก็คือมีแต่ไม่จริงจังถึงขั้นแบบ ปล่อยใจให้มันเป็นความรักอีกละ เพราะมันทรมานมาก มันเสียใจมาก แล้วมันก็เจ็บปวดมากๆ คุณเป็นคนเต็มที่กับความรักมากๆเลยนะคะ เวลาที่คุณมีความรัก ไม่เผื่อใจเลย แต่เวลาเจ็บ คุณก็เจ็บมากไม่น้อยเหมือนกัน ในขณะที่ไพ่ขึ้นแนะนำแก๊ปไพ่ขึ้นบอกว่า คุณอาจจะโสดอีกยาวๆ ต่อให้มีใครเข้ามาคุณก็ไม่เลือกอยู่ดี เพราะใจคุณยังไม่ลืมคนเก่า ที่เพิ่งเลิกกันไปและทำคุณเจ็บปวดไว้อย่างแสบสาหัสมากๆนั่นเอง นะคะมันต้องอยู่คนเดียวไปก่อนหางานหาเงินเนาะแปดเหรียญ The Hermit นะคะ โอเคสำหรับวันนี้แกต้องขอบคุณมากๆเลยค่ะ ทุกๆยอด Subscribe ทุกๆยอดกดไลค์ทุกๆยอดคอมเมนต์เลย ทุกๆอย่างคือกำลังใจอย่างดีมากๆเลยนะคะสำหรับนี้แม่หมอไปแล้วฝันดีราตรีสวัสดิ์นะคะ บ๊ายบาย